นั่น
เห็นไหมเลโอไปตรงนั้นไปเร็วเลโอไปตรงนั้น ฮัลโหลสวัสดีครับก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเลโอครับบอกสิ
สวัสดี
มาดูกล้อง
พี่แบบ
ปีนผัดมันมืดแล้วลูก จะไปไหนมันมืดแล้ว เห็นไหมนะมันมองไม่เห็นเลยนะมืดไปหมดเลยเนี่ย โทรศัพท์ยายานี่สว่าง
นั่น
แต่จริงๆแล้วมันมืดนะลูก
แมว
มันดึกแล้วสวัสดีครับสวยๆก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
โอ้ยคนเก่งของยายา
ยายาขี่ ยายาขี่ยัง
มันจะมาขึ้นคอยายายังไงล่ะบัดนี้
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
จะขึ้นคอยายาได้ไงเดี๋ยวยาก็ปวดหลัง
นี่ค่ะ
ไม่ขี่หรอกนู่นพี่ผัดมันอยู่ตรงโน้นน่ะ มันมืดแล้วนะแล้วจะไปยังไงเนี่ย กลับบ้านเถอะลูกปะ
กลับบ้าน
กลับบ้านเนาะ
กลับบ้าน
เรากลับบ้านกันเนาะลูกเนาะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายตรงโน้นบ๊ายบายตรงโน้นบ๊ายบายตรงหน้ากล้องเอาบ๊ายบายก่อนเร็วทีนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บด้วยลูกจุ๊บจุ๊บด้วย
มา
มาจุ๊บอีก คนเก่ง